สวัสดีครับกลับมาอยู่กับ Date A Live อีกครั้ง ปี ด่านฝึกพิเศษประจำกิลด์ให้ครับอันนี้เป็นของโทกะนะครับ ไปเลย ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากอย่างที่คิด แค่ใจเย็นๆ
一切合切消し飛ばしてくれ。愚かな。愚かな。再せよナヘマ。愚か。愚か。再せよナヘマ。愚かな。虫けらのようなやつだ。愚かな。
เราแค่คอยดูกล่องกับระเบิดให้ดีๆนะค่อยๆตีไปใจเย็นๆครับ ถ้าจังหวะหลบมันมาตีธรรมดาเอา
虫けらのようなやつだ。
จังหวะที่เราแบบต้องหลบกล่องหลบอะไร
愚か。
โอ้โดน
再せよナヘマ。愚か。
พลาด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  ตี กล่องมันก็กวนนะก็ประมาณนี้ครับ
つまらん。
เอาแค่ S ก็พอละ นิดหน่อยพลาดนิดหน่อย 2,500 นะแต่ก็ S แล้วก็ขอบคุณที่รับชมพยายามหลบขึ้นล่างหลบลงขึ้นบนลงล่างเอาเวลาจะหลบกล่องอะนะ skill ไม่ต้องรอจบก็ได้นะถ้าแบบ มอนตายหมดแล้วระหว่างรอมอนชุดใหม่เรากดหลบกด dash เนี่ย ให้มันจบแอนิเมชันเลยก็ได้แล้วรีบหลบกล่องหลบระเบิดรอมอนลงมาใหม่นะครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ